กลายเป็นละครที่กระแสมาแรงสุดๆในขณะนี้ค่ะสำหรับพรหมลิขิตละครภาคต่อสุดฮิตจากบุพเพสันนิวาสเรื่องราวของการะเกดและคุณพี่หมื่นหลังจากจบภาคแรกและมีลูกด้วยกันก่อนจะมาถึงเรื่องราวความรักของพระนางรุ่นลูกซึ่งนอกจากเรื่องราวของคู่พระนางแล้วยังมีตัวละครอื่นๆด้วยหนึ่งในนั้นคือแม่มะลิหรือท้าวทองกีบม้าหรือตองกีมารับบทโดยนักแสดงสาวลูกครึ่งไทยจีนอังกฤษซูซี่สุศิราที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์และเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากค่ะโดยในเรื่องนั้นนะคะชีวิตของแม่มะลิต้องตกอับเป็นอย่างมากหลังสามีพระยาวิชัยเยนถูกตัดสินโทษประหารทั้งโดนริบทรัพย์สิ้นเนื้อประดาตัวและยังถูกจับไปขังในโรงม้าอีกด้วยขณะที่ในเรื่องนั้นหลวงสรศักดิ์ที่รับบทโดยก๊อตจิรายุตั้งใจจะนำนางไปเป็นนางสนมและมาเกลี้ยกล่อมให้ยอมค่ะแต่แม่มะลิก็ปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าสัญญากับสามีไว้ว่าจะมีเขาเป็นสามีเพียงคนเดียวแม้ว่าจะถูกยื่นข้อเสนอใดๆก็ตามค่ะจนทำให้ถูกข่มขู่และถูกคุมขังในที่สุดซึ่งเมื่อแม่การะเกดที่รับบทโดยเบลล่ารานีถูกสามีคุณพี่หมื่นรับบทโดยโป๊บธนวัฒน์ถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าไม่ห่วงเพื่อนหรืออย่างไรด้านนางเอกซึ่งเป็นคนจากยุคปัจจุบันและรู้เรื่องประวัติศาสตร์อยู่แล้วจึงบอกว่าตนเป็นห่วงแม่มะลิจริงแต่เป็นห่วงคุณพี่มากกว่าหากเข้าไปขวางจะเป็นอันตรายถึงตายส่วนแม่มะลินั้นถึงแม้จะมีเคราะห์กรรมหนักจนปางตายแต่นางจบสวยค่ะงานนี้หลายคนเลยสงสัยว่าในประวัติศาสตร์นั้นหลังจากการตายของสามีแม่มะลิต้องเจอกับเรื่องราวขอกรรมอะไรบ้างและจบสวยจริงหรือไม่วันนี้ค่ะ WRN รวบรวมเรื่องราวทั้งหมดมาให้ฟังแล้วค่ะหลังจากที่ปฏิเสธข้อเสนอของหลวงสรศักดิ์แม่มะลิก็ต้องเจอกับความทุกข์ยากลำบากมากมายนางพยายามหาทุกวิถีทางที่จะติดต่อกับชาวฝรั่งเศสเพื่อขอออกไปจากแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาจนได้รับความช่วยเหลือจากนายพลที่ประจำการที่ป้อมวิชัยเยนที่บางกอกและได้ให้สัญญากับนางว่าจะพานางออกไปพ้นกรุงสยามแต่นายพลได้บิดผิวต่อนางนอกจากปฏิเสธนางแล้วยังได้กักขังหน่วงเหนี่ยวนางในหอรบควบคุมอย่างเข้มงวดและส่งตัวนางกลับอยุธยาค่ะและหลังจากนั้นประวัติของนางก็หายไปช่วงหนึ่งจากนั้นเรื่องราวของแม่มะลิปรากฏในประวัติศาสตร์อีกครั้งโดยเธอเขียนจดหมายส่งไปยังบิชอปฝรั่งเศสในประเทศจีนเมื่อปีพุทธศักราช 2259 ขอให้บาทหลวงกราบทูลพระเจ้าหลุยที่ 14 ให้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าบังคับให้รัฐบาลฝรั่งเศสส่งส่วนแบ่งรายได้ของบริษัทฝรั่งเศสที่สามีเคยเป็นผู้อำนวยการแก่นางบ้างและพรรณนาความทุกข์ยากลำบากของนางโดยในจดหมายดังกล่าวค่ะมีข้อความที่นางบรรยายว่าคงแอบพักนอนที่มุมห้องพระเครื่องต้นบนดินที่ชื้นต้องคอยระวังเฝ้ารักษาเฝ้าห้องเครื่องต้นซึ่งเนื้อหาตรงนี้ค่ะทำให้ทราบว่านางได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานเครื่องต้นในวังแล้วโดยจดหมายเหตุฝรั่งเศสโบราณมีการบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ในห้องเครื่องต้นของนางความว่าภรรยาของนายคอนสแตนตินฟอลคอนเป็นท้าวทองกีบม้าได้เป็นผู้กำกับการชาวเครื่องพนักงานหวานท่านท้าวทองกีบม้าผู้นี้เป็นต้นสั่งสอนให้ชาวสยามทำขนมหวานคือขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมทองโปร่งทองพุขนมผิงขนมฝรั่งขนมขิงขนมไข่เต่าขนมทองม้วนขนมสัมปันนี่ขนมหม้อแกงและสังขยาต่อมาในบันทึกของเมอร์ซีเยอร์โชมงชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาในปีพุทธศักราช 2262 ถึง 2267 ให้ข้อมูลว่าหลังสิ้นรัชกาลพระเจ้าเสือ หรือหลวงสรศักดิ์ชีวิตของมาดามฟอลคอนได้กลับมาดีขึ้นโดยลำดับค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงโปรดเกล้าให้มาดามฟอลคอนกลับมารับราชการฝ่ายใน โดยไว้วางพระราชหฤทัยให้นางดูแลเครื่องเงินและเครื่องทองของหลวง และเป็นหัวหน้าเก็บพระภูษาฉลองพระองค์ และมีสตรีในบังคับบัญชากว่า 2,000 คนสำหรับท้าวทองกีบม้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตคืนเงินสู่ท้องพระคลังปีละครั้งมากๆทุกปีจนเป็นที่โปรดปรานในองค์พระมหากษัตริย์รวมทั้งจอร์จบุตรชายของเธอที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงโปรดไว้ใกล้ชิดพระองค์ค่ะส่วนบุตรคนเล็กคือคอนสแตนตินได้สนองพระเดชพระคุณสร้างออร์แกนเยอรมันถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจากหลักฐานของมิชชันนารีฝรั่งเศสคอนสแตนตินถูกเรียกว่าราชมนตรีเป็นตำแหน่งผู้นำของชุมชนคริสตังนั่นเองค่ะในปีพุทธศักราช 2260 รัฐบาลฝรั่งเศสได้มีมติอนุมัติให้ส่งเงินรายได้ที่เป็นของฟอลคอนแก่นางตามที่นางร้องขอในจดหมายที่เคยส่งไปมาให้สุดท้ายค่ะหลังจากพ้นวิบากกรรมอันเลวร้ายท้าวทองกีบม้าได้ใช้เวลาแห่งบั้นปลายชีวิตที่เหลือด้วยการปฏิบัติศาสนกิจอย่างเคร่งครัดโดยพำนักอยู่กับลูกสะใภ้ที่ชื่อว่าลุยซ่าภริยาม่ายของคอนสแตนตินและได้ถึงแก่มรณกรรมในปีพุทธศักราช 2265 สิริอายุขัย 63-64 ปีนั่นเองค่ะ